สวัสดีครับผม ครับ พบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ เบื้องหน้าของเรานั่นคือพี่ติ๊กนะครับ ผู้ป่วยเก่านะครับ เดินดุยๆ เข้าไปหาในห้องเมื่อกี้นี้นะครับ เข้าไปทักทายกันแล้วในห้องครับ ก็พาญาติพี่น้องมารักษาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยแนะนำกันต่อๆ นะครับ ที่ช่วยแนะนำกันเข้ามานะครับ นี่ครับ มากันหลายท่านครับผม แล้วก็มีญาติของคุณแม่ที่จะกลับวันนี้ด้วยนะครับ กลับไปฉลองปีใหม่ที่บ้านครับ เพราะว่าเขามีงานประจำปีที่บ้านครับ ทำบุญทั้งบ้าน ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ การทำบุญทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ปล่อยมือปู่ดิ ปล่อยดิ ปล่อยดิ ปล่อยเลย เออ ก็เดินเล่นไปว่ะ
ตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ในห้องนวดนะครับ เลี่ยงเส้นก่อนนะครับ ค่อยกลับไปพักนะครับ ก็หลังปีใหม่ก็กลับมาสู้กันต่อครับ หลังปีใหม่ก็จะมาสู้กันต่อนะครับ พี่ติ๊กก็มากันเยอะครับ พาผู้ป่วยมาด้วยสองท่านนะครับ แม่บอกว่าหลังปีใหม่นะครับ จะมาต่อนะครับ ไปทำบุญก่อนว่างั้น ทำบุญข้ามปี ทำทั้งหมู่บ้านครับ ตักบาตรทั้งหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามคืนกันนะครับ เห็นท่านเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะครับ คุณแม่ก็จะกลับไปทำบุญ หลังปีใหม่ก็ค่อยมาสู้กันอีกหนึ่งยกนะครับ ส่วนพี่ติ๊กของเราก็มาเช็คอาการนะครับ แล้วก็พาญาติพี่น้องมา มากันเยอะครับ ที่เห็นนะครับ นั่งสาบลาบอยู่นั่นแหละครับ <laughs> อันนี้ก็อากาศหนาวครับ นี่แดด เพิ่งมีแดดนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย โอ้ย มีแต่ลม เหมือนฝนจะตกครับ ครึ้ม นี่เพิ่งมีแดดนะครับ นี่ผมนั่งอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงครัวนะครับ นั่งอยู่ในร่มยังสั่นเลยนะครับ อยู่ในร่มยังสั่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ ที่พาผู้ป่วย ที่แนะนำนะ แนะนำผู้ป่วยมานะครับ ขอบคุณครับผม นี่เป็นญาติของคุณแม่นะครับ เป็นหลานชายของคุณแม่นะครับ ที่จะกลับบ้านวันนี้นะครับ ก็มากันหลายท่านครับ สามสี่ท่านครับ หลานสาวหลานชายนะครับ คือลูกสาวของคุณแม่นี่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ โทรมาทุกวันครับ โทรมาทุกวันครับผม นี่ก็ใช่นะครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้ว อีกไม่กี่วันครับผม วันนี้ก็ 29 แล้วนะครับ ไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ โอ้ย เอาอะไรมากินอีกนี่
แตงกวา
โอ้โห จะกินหมดไหมนี่
นั่นน่ะสิ
เออ กินเข้าไปลูก
ไข่นกกระทา ไข่เป็ด
โอ้ กินแตงกวาเล่นครับ ไม่มีอะไรกิน เออ เลี้ยงง่ายเว้ย ลูกใครวะ
ชอบกินแตงกวาแช่เย็น
ชอบกินแตงกวาแช่เย็น อ๋อ มันจะได้ผิวสวยลูก
โอ้ อันนี้สวยเลยอ่ะ
มันจะได้ผิวสวย
กินตั้งแต่เด็กเลยชอบ
ไข่นกกระทาตัวนี้ลอกแล้วอ่ะ
นี่ครับ
มันกัดนะเนี่ย น้ำส้มสายชูเนี่ยกัดเปลือก
แตงกวาซื่อๆ นี่นะครับ บักแตงกินเล่นนะครับ
เอาใส่สีเลยครับ
อย่าบังโลเคชั่น ตอนนี้ก็ทำประวัติกันอยู่นะครับ ทำประวัติกันอยู่ อ่ะ คุณแม่ก็เสร็จแล้วนะครับ ออกมาจากห้องแล้วครับผม โน่นนะครับ
สีแดง
ออกมาจากห้องเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ย เปลือกไข่มันหลุดออกมาเลยบีม เห็นไหม
ไม่รู้ว่าจะประคบน้ำแข็งก่อนกลับหรือเปล่านะครับ
เนี่ยน้องๆ สีเหลืองเนี่ยเห็นชัดเลย
ประคบน้ำแข็งก่อนกลับไหม หรือว่ายังไงครับ ต้องกำลังรอดู
มา เดี๋ยวเรา
รอดูนะครับ
น้ำออกก่อนดีกว่า เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ
อย่าบัง อย่าบัง อย่าบังลูก อย่าบัง
เดี๋ยวระวังไข่หลุดรูนะ อันนี้เป็นท่อหน้าบ้าน โอ้โห แบบสีเขียวอร่ามเลยอะ
เนี่ย มาแล้วครับ คุณแม่ออกมาจากห้องแล้วนะครับ
เด้งอะ
หลานสาวมารับนะครับ
แตกเลย อันนี้ไข่อะไรไม่รู้ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
เบาเสียงลงก่อนลูก เบาเสียงลงก่อน
อ๋อ ดูสิน้องๆ แตกเลยอะ
โอ้ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ครับผม
จริงเหรอ อ่ะ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำเปล่า
คุณแม่เดินเข้าไปในห้องนะครับ เดินเข้าไปในห้องแล้ว ไม่รู้ไปล่ำลาเพื่อนๆหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ว่าอยู่ด้วยกันหลายวันครับ อยู่ด้วยกัน โอ้ ร่วมเดือนครับ เกือบเดือนแล้วนะครับ
เอาไปล้างน้ำเปล่ากันดีกว่า อ่ะ นี่เราล้างน้ำเสร็จแล้ว
เข้าไปแล้วครับ รายต่อไปนะครับ ที่พี่ติ๊กพามานะครับ
ปล่อยเลยค่ะ เด้งไหม โอ้ย ไข่กระเด้ง ไข่กระเด้ง อ่ะ ดูสิใบนี้ไข่นกกระทาเหมือนกัน กระเด้งไหม นั่นน่ะ เด้งอ่ะ น้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่ทำให้ไข่นิ่มอ่ะ โอ้ เด้งอ่ะ แต่คราวเนี้ยป๊าไม่รู้แล้วว่าอันไหนไข่ไก่
พี่ติ๊กนี่เป็นสะโพกเคลื่อนมานะครับ
อันนี้ไข่อะไรไม่รู้อ่ะ มันนิ่มอ่ะน้องๆ
ที่หันหลังมานะครับ
เดี๋ยวแตก เอาสูงอะไรอีกหน่อย
คุณแม่เดินมาแล้วนะครับ เดินมาแล้วครับผม เดินมาแล้วนะครับ
อันนี้แข็งไหมบีม
แม่จะกลับบ้านแล้ว เดินมาแล้วครับ
มันนิ่มเลยอ่ะ
นี่อาจจะเห็นแล้วอาจจะอ๋อเลยนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ
ไม่แตกด้วยอ่ะ ยืดหยุ่นอ่ะ ใช่ เศษเปลือกไข่
ฟ้าวมาเด้อ ฟ้าวมาเด้อ <laughs> ฮะ
แม่ แม่ วันนี้หนูเขียวจะมา
เออ แม่จะกลับแล้วนะครับ นี่ มีคุณพ่อมารับด้วยนะครับ มีหลานมารับครับผม มีหลานสาวมารับด้วยครับ สองคน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผม ก็จะเหลืออีกหลายท่านครับ ที่พี่ติ๊กพามานะครับ สองท่านนะครับ รวมทั้งพี่ติ๊กด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันใหม่นะครับ จะดูว่าบรรยากาศมันจะคึกคักไหมนะครับ วันนี้ครับ ว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่ก็จะน้อยนะครับ ก็จะส่วนมากก็จะอยู่กับบ้านนะครับ เพราะว่าลูกหลานก็มาจากกรุงเทพฯนะครับ อยู่ที่หน้าห้องนวดนะครับ คุณหมอก็มานะครับ อุ้มลูกมาด้วย
โอ้นั่นไงสีเขียวจริงด้วยอ่ะ ไข่ขาวเป็นสีแดง สีขาวเป็นสีเขียว
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อุ้ยลุดลุดลุดมาแล้ว แดงแดงอันนี้แดง อันนี้นี่นี่ใส่ชามนี่ได้เห็นเนี่ย โอ้นี่แดงอ่ะ